สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ทำโมเดลต้นไม้แบบง่ายๆนะครับ แบบ polygon เริ่มจากการทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างนี้ทำเป็นต้นไม้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างบล็อกของเราครับ Shift A แล้วเลือกอันแรกครับผม แล้วไปที่ Cube ครับ เราจะได้กล่องมานะครับ แบบนี้ครับผม ก่อนอื่นเราเราเราจะทำอ่าเป็นก้านต้นไม้ก่อนนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการที่ เราก็ไปที่ อ่าตอนนี้เป็น Object Mode นะครับ เราให้เราเปลี่ยนเป็นที่ Edit Mode ครับผม เป็นอย่างนี้ครับ ให้เราไปที่ อ่าเครื่องมือที่มีชื่อว่า Loop Cut ครับผม เพื่อทำการ ซอย กล่องของเราให้ละเอียดขึ้นนะครับ เป็นอย่างนี้ครับผม ซอยสมมติว่าเราเอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำเป็น โคนต้นไม้ครับผมโดยการไปที่ Edit Mode จะมีสองอย่างนะครับ จะมี Select Mode กับ Select Mode สองอันนี้นะครับ ให้เรากด Shift เลือกสองอันครับผม ให้เรามาที่ มุมใดมุมหนึ่งของกล่องก็ได้นะครับ แล้วก็ยืด ไปที่เครื่องมือ Move แล้วก็ Shift สองอันนี้นะครับ กดที่ฐานด้านล่าง แล้วก็ยืดได้เลยครับ ยืดตามเส้นสีแดงกับสีเหลืองน้ำเงินนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้เบี้ยวนะครับผม เราก็ยืดไปเลยนะฮะ ยืดตามใจเราเลยครับ ต้นไม้เราจะเป็นยังไงก็ได้ผม อาจจะมีบางบางจุดที่ไม่ต้องยืดนะครับ หรือบางจุดที่ต้องยืด เติร์ดครับเส้นสีแดงครับ ตอนนี้ผมได้ รากต้นไม้ของผมละ ผมจะมา หนีบเข้าด้านในเล็กน้อยนะครับ นี้ นี่นะครับ ตรงนี้จะลึกไปหน่อย จะเปลี่ยนการยืดเข้าไปนิดนึง แล้วก็เพิ่มข้างหน้าเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันกดได้แบบมุมนี้ก็กดได้หรือมุมนี้อันนี้จะเป็นการแบบยกทั้งหมดมานะครับ แต่ถ้ากดเรากดมุมเป็นยกแค่เหลี่ยมๆแหลมๆของมุมแต่ละมุมมาครับ นี่เราก็ทำ ดูด้านบนได้ครับ สมมตินี่ ผมได้ต้นไม้ของผมละ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปให้กดด้านบนนะครับ กดตรงอันที่สามผมจึ๊บอันเดียวนะครับ ถ้าเรากดชิปเราก็เลือกทั้งหมด มันจะเป็นการเลือกอ่า ด้านหน้าของ ลูกบาศก์ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เราเลือกแล้วเรากด S S คือ scale ผมกด S ค้าง แล้วก็ย่อได้เลยครับ ใช้เมาส์ย่อ นี่นะครับผม จะได้เป็นเหมือนโคนต้นไม้ครับผม อันนี้นะครับ เราก็ใช้ เครื่องมือนี้ต่อเลยนะครับ โดยการกด E แล้วยกขึ้นครับผม เพื่อยกด้านหน้าของนี้ขึ้นครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ แล้วให้เราไปที่ อ่า rotation ครับผม ถ้าหมุนมันเล็กน้อยครับ เพื่อเป็นการบิด ให้เหมือนกับ ต้นไม้จริงๆครับผม โยกขึ้นมาครับ กด rotation นะครับ ปึ๊บ rotation เรากดเส้นสีฟ้านะครับ เรากดเส้นสีอื่นมันจะแบบอย่างนี้ครับผม จริงๆก็ทำได้นะครับ แบบนี้ เหมือนต้นไม้ที่งอนิดหน่อย แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ เป็นอย่างนี้ครับผม จะได้ประมาณนี้ครับ สมมติว่าผมทำเสร็จละ ผมก็จะดู ทำให้มันตรงที่สุด ยิงขึ้นไป ในการทุกคนงงว่าเราจะหันยังไงครับ กด กด อ่า เมาส์กลางครับผม นี่แล้วกดชิปเพื่อขยับนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆมาทำเสร็จแล้วเราก็ จะทำก้านของมันนะครับ นั่นก็คือ การต้นไม้ก็ต้องใช้อันเดิมก็ได้ครับผม แล้วก็กดกำแพงข้างๆครับ สักสองอันนี้นะครับ อันเดิมครับ move กด E ยกมาครับ นี้เป็นอย่างนี้ครับ กดนี้เสร็จ กด E ยกขึ้นมาครับ ทำไมผมจะใช้ rotation ด้วย การยกหน้ามันขึ้นนะผม ยกหน้ามันขึ้นนี้นะครับ เราก็จะกด rotation กด move นี่เอาก้านออกมาครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ rotation อีกทีนึง เราจะให้มันก้มลง ยกมาครับ นี่ครับผม มันจะเป็นก้านต้นไม้แล้วนะฮะ ขออีกนิดนึงครับ ยกขึ้นไป ยกไปครับ ยกขึ้น โอเค แต่ว่าใช้ อ่า อุปกรณ์เครื่องมือเดิมครับผม อ่า select mode สองอันนี้นะครับ กด เพื่อเราจะขยับหน้ามันครับ ก่อนอื่นเราก็ ใช้สองอันนี้นะครับ กดย่อตรงพวกนี้ครับ มันจะหนาไป กดย่อมันถอยมาครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นต้นไม้สุดครับผม นี่ครับ ต้นไม้มันจะ ไม่ได้ตรงเดตลอดเวลานะ เราก็ต้องทำให้มันดู เบี้ยวดูสวยๆ นี่แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะทำยังไง นี่ครับ สมมติผมเอาแค่นี้นะครับ เราจะมาใช้อันเดิมครับ ไอ้เลือกด้านหน้านะครับ ตรงนี้ครับ อุปกรณ์เลือก ด้านหน้าของลูกบาศก์ครับ กด กด S ครับผม ห่อมันลง นี่ครับ ให้มันเหมือนรากไม้สุด อันหนึ่งก็ทำได้ครับ กด S นี่ครับ ไม่อยากให้มันหนาครับ กด S ลงครับ จะได้ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ส่วนหัวประมาณนี้เนาะ ด้านนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฝั่งนี้ เราก็ใช้กริดได้ครับ ตีออกมา ตีเส้นนี้จึ๊บ นี่เห็นไหมครับ เราก็ใช้ อันเดิมครับ สองอันนี้ฮะ ใช้ไปที่ move กด ลากออกมา นี่ นี่ครับ อันเดิมนี่หัวเข้าไปหน่อย ยาวอ้วนเกินนะฮะ มุมนี้นี่ cover เข้ามาครับ อ่ะ ส่วนประมาณนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ อีกด้านนะผม ผมจะสคิปไปเลยนะครับ อืม อ่ะ ผมจะทำลวกๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่เราทำก็เป็นต้นไม้โพลีกอนผม เราไม่ต้องใส่รายละเอียดมันเยอะครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้จริงๆก็เราควร ทำก้านแบบให้ละเอียดยิบนะครับ แบบเช่นแบบก้านนี้แล้วก็แบบ ยกนี้ออกมาเป็นก้านเล็กอะไรอย่างนี้ครับ ยาวออกมา แต่อันนี้มัน เป็นต้นไม้โพลีกอนเนาะ เราก็จะมาสอนง่ายๆ ต่อไปทำเสร็จครับ ไปที่ Object Mode ครับผม ให้เราทำเอาต้นไม้นะครับขยับไปนิดนึงครับ ขยับไปเพราะว่าเราจะสร้าง ใบไม้มันต่อนะครับ ต่อไปที่ใบไม้ Shift A ครับผม Shift A เอาอุปกรณ์ลูกสี่เหลี่ยมมาเหมือนเดิมครับ เราซูมไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Edit Mode แล้วเราไปที่ Grid ครับผม ซอยไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาละเอียดกลางๆครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมจะเลือกประมาณนี้อีกทีนึง แต่อันนี้ผมก็จะ ทำให้มันดู เล็กลงหน่อย ไปที่อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Scale นะครับ ย่อมันลง เฮ้ย ต้องไปที่ Object Mode ก่อนครับ ไปที่ Scale Scale นะครับ ย่อลงนิดนึง นี้นะครับ ไปที่ Edit Mode เหมือนเดิมครับ แล้วก็ แล้วก็มาให้มันอยู่ด้านล่างครับผม ด้านล่างนี้นะครับ กดนี้ก็ได้ กด Z ลบครับผม มันจะอยู่ด้านล่างของ อุปกรณ์นะฮะ ไปอยู่ด้านล่างของวัตถุ เราก็มาเริ่มละเลงเลยครับ ใช้อุปกรณ์เดิมครับ สองอันนี้นะฮะ ไปที่ move ค่อยๆเคลื่อนครับผม ต้นไม้นะครับผมจะทำเหมือนต้นคริสต์มาสนะผม จะเป็นก่อนอื่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะได้ประมาณนี้นะครับเราจะทำให้มันแตกต่างเดิมก็คือการ ทำนี้ มันจะดูอ่า กลมเกินไปนะฮะเราก็ต้อง ทำให้มันดู เหมือนต้นไม้บางมุมอาจจะไม่เท่ากันครับ อันนี้อาจจะแหลมกว่า อันนี้อาจจะแหลมเปรี้ยวเลยก็ได้ฮะ จริงๆเราทำให้มันละเอียดกว่านี้ได้นะครับในการเพิ่มกริด เช่นนะครับมาที่ลูปคัต ตัดอีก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 นะครับ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มให้มัน เนี่ยละเอียดขึ้น แต่ ตอนนี้ผมยังไม่ไปขั้นนั้นเนาะเอาแค่นี้ก็พอละอ่ะคือเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเรากดเมาส์กลางครับเลื่อนกลับมาขึ้นด้านบนจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรานะฮะ ขยายมันครับไปที่ Object Mode ครับ กดที่ Scale นะครับ ขยายขึ้นครับกด S นะฮะแล้วก็ขยายได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยกมันขึ้นนะผมในการกด move นะฮะปึ๊บ ให้มันไปอยู่กับต้นไม้ครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ครับผมให้มันเชื่อมกับต้นไม้ดูสิ โอเคนะฮะได้อย่างนี้ เราเราก็จะได้ต้นไม้มาแล้วผมหนึ่งต้นนะฮะ แต่เราจะทำมันเป็นแบบเหมือนอ่าต้นแหลมๆเหมือนต้นสนนะ เราก็ทำการ Shift D ครับผมดู duplicate ออกมาครับ แล้วยกขึ้นวางอย่างนี้ครับ เราต้องจัดให้เท่ากัน นี้นะฮะ แล้วก็ rotation ครับผมกด R นะครับหรือกดตรงนี้ครับหมุนตัวสีฟ้าครับ ให้มันดูไม่เหมือนกันนะแล้วก็ลด scale ลงครับกด S ลด scale นี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับผม ทำให้ถึงยอดสุด อืมทำไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ชิปดีอันนึงครับ มันขึ้นมาอันนี้คืออันสุดท้ายนะ เรายกขึ้นประมาณนี้นะหมุนนิดหน่อย นี่นะครับแล้วก็ย่อลง ต่อไปสุดท้ายเนี่ยเราจะทำปลายมันแหลมๆนะครับ ก็คือการไปที่ edit mode ครับผมแล้วเลือกกิจทั้งหมดฮะ ไปที่นี่ครับอุปกรณ์นี้นะครับด้านบนเหมือนเดิม กดทั้งหมดครับ กด S นะครับ ย่อมันลงมาให้มันแหลมๆ นี่ผมจะได้เป็นต้นนี้ แต่มันดูไม่สวยใช่ไหม เราก็ต้องยกเลิกแล้วยกขึ้นครับ แล้วก็ S เห็นไหม ได้ยังนะ ยกขึ้นอีกหน่อย S อ่ะ นี่ผมเสร็จแล้วนะครับสำหรับต้นไม้ ต้นสนของเรา จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมรู้สึกว่าตัวตัวต้นมันดูใหญ่กว่าตัวใบนะ ผมจะขยายพวกใบมันนะสเกลยกขึ้นชืบนี่ ดูดีขึ้นมานิดนึงนะฮะ ดูสมส่วนกันหน่อย ต่อไปก็ผมจะทำให้มัน เอ่อ ไม่เหลี่ยมนะครับ บางทีทุกคนอาจจะชอบแบบเออเหลี่ยมๆเงี้ยสวยนะฮะ แต่ผมจะทำให้มันดูนุ่มขึ้นนิดนึงนะกดที่รากต้นไม้นะฮะ คลิกขวาครับ Shade Smooth เห็นไหมครับ ต้นไม้เราจะดูนุ่มขึ้นครับผม รวมถึงพวกต้นไม้ด้วยครับ เอ้ย พวกใบไม้ด้วยนะฮะ คลิกขวา Shade Smooth ครับ นี่ผมจะได้มาแล้วครับ ต้นที่ดูนุ่มนวลขึ้นนะฮะ หรือว่าทุกคนจะทำให้มันง่ายกว่านี้ก็ได้ครับ การเอาไม้ต้นนะครับ แล้วก็ทำเป็น Shift A เอาลูกวงกลมมานะฮะ ปึ๊บ ขึ้นมา เราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ครับ ปึ๊บ นี่ ขยายหน่อย ประมาณนี้นะครับ เอามาไว้ที่นี่ ขึ้นนะฮะ ให้เท่ากันนี้ อ่ะ ซะอย่างนี้นะฮะ ไปที่กริด ไปที่ edit mode ครับผม ไปที่กริด ซอยครับ ซอยแบบอิสระเลยฮะ ซอยไปเรื่อยๆผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็นแปลกๆหน่อยนะฮะ อันนี้คือแบบอย่างอย่างง่ายนะฮะ ไปที่สองอันนี้ ไออุปกรณ์สองอันนี้นะฮะ แล้วก็กดลากเต็มที่แล้ว ปึ๊บ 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 กดทั้งหมดรวมนะครับ กดรวมๆกันครับ กดชิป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 ดึงออกมา ชิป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 นะครับ ดึงออกมา กดด้านบนชิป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 นะครับ โยกขึ้น ดึงขึ้นมานะฮะ ทำได้หมดเลยครับ กดดึงขึ้น กดนี้กดชิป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  ดึงขึ้นนะชิป ดึงขึ้นนี่นะ นี่นะฮะ ถ้าอยากไวก็คุมเลยครับ นี่ ปึ๊บ ดึงออกมาครับ ปึ๊บ ดึงออกมาครับ ปึ๊บ ดึงออกมาครับ ป้าบ ดึงออกมา ป้าบ ดึงออกมา ป้าบ ดึงมา แบบรู้สึกว่าใกล้ใกล้ใกล้ต้นไม้กันไปนะฮะ อ่ะ เราขยับต้นนี้ก่อน มาทำต่อนิดนึง มุมนี้ไม่สวย ดึงมาครับ ดึงลงหน่อย ให้เหมือนต้นไม้ครับ ดึงลงครับ ดึงลง ตึ๊บ ตึ๊บ อ่ะ ส่วนนี้เสร็จแล้วครับ เราไปที่ นี่ครับ มันจะได้เป็นเหมือน ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้พุ่มๆนะฮะ เราก็กด คลิกขวา smooth นะครับ นี่ก็จะได้เหมือน ต้นไม้นะครับผม นี่ก็เป็นแบบง่ายนะฮะ เราก็ก๊อปพวกนี้ได้ครับ ชิป ดี ออกมา นี่นะฮะ เราก็เอาไป เลี้ยงมันสวยๆได้เลยนะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะจัดสรรมันยังไงครับ อาจจะทำเป็นป่าทำเป็นอะไรก็ได้ผม ผมจะพาไปดูตัวอย่างที่ผมทำเสร็จไว้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง